หุ้น Meta หรือ Facebook นะครับ หนักมากเมื่อคืนหนักมากจริงๆ เพราะว่าพองบออกมาปุ๊บร่วงลงกว่า 20% นะครับ ภายในเวลาแป๊บเดียวนะ แล้วตอนนี้วันนี้ ลงมาประมาณเกือบๆจะ 25% แล้วนะครับ หุ้นต่ำกว่า100แล้ว ลงมาจาก all time high 70% เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันยังลงต่อเนื่องไม่หยุดอีกนะครับ บางคนอาจจะบอกว่า TikTok นะ แต่มันไม่ได้มีแค่นั้นนะ วันนี้เรามาคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วvaluation มันยังน่าลงทุนหรือเปล่า ยิ่งถูกยิ่งน่าลงทุนหรือเปล่า หุ้น Meta เนี่ยมาคุยกันเลยดีกว่านะครับ กับผมเมฆเมธาพลกับหุ้น Channel หุ้นเปลี่ยนโลก โอเคมาดูกันเลยนะครับ เฮ้ยทำไมมันพังวะ โอเค ขอโทษที เนี่ยราคามันลงมาอย่างนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้น มาดูกำไรสุทธิกันก่อนเลยนะครับกำไรสุทธิ miss ตลาดไปเยอะเลยนะครับ จากที่ช่วงโควิดทำมาดีๆ ปีละหมื่นล้านสบายๆนะครับ ตกลงมาเรื่อยๆ 7,000 ล้าน 6,000 ล้าน ตอนนี้เหลือ 4,000 ล้านแล้วนะครับ ผิดกว่าที่ Wall Street คาดไปเป็นแบบหลัก 10% เลยนะครับ มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ก่อนอื่นมาดูที่ยอดขายก่อน revenue นะครับ revenue นะ ปกติ ไตรมาส 3 2 ไป 3 เนี่ย มันก็จะอย่างน้อย flat หรือว่าโตขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ปรากฏไตรมาสนี้เกิดอะไรขึ้น ลดลงนะครับ ลบ 4% ถ้าเทียบUS มันแข็งด้วยแหละ ถ้าเอา US คงความแข็งไว้นะครับ ไม่ได้มี currency เรื่อง currency เข้ามาเนี่ย ถือว่าโต 2% ซึ่งก็น้อยกว่าที่ตลาดคาดไว้นะครับ เกิดอะไรขึ้นล่ะทำไมมันถึงไม่โต ก่อนอื่นเลยนะครับ มันจะมีเรื่องของ Apple นะ ATT เนี่ย ในปีที่ผ่านมาที่มันลงมาเยอะๆเนี่ย เพราะว่า Apple เขามีออกมาเรื่องออกกฎเรื่อง App Tracking Transparency ที่เราต้องกดแบบยอมรับเพื่อให้ Facebook เอาข้อมูลเราไปใช้ต่อ ตรงนั้นอ่ะมันทำให้ยอดขาย ต่อหัวเนี่ยลดลง เพราะว่าพอ Facebook ไม่สามารถรู้แล้วว่า user คนนี้ชอบอะไรบ้างใช่ไหม ก็จะทำให้ยิง ad ได้แม่นน้อยลง พอยิง ad แม่นน้อยลง Advertiser ก็จะไม่อยากยิง ad กับ Facebook เพราะว่ามันไม่คุ้มในการลงทุน แต่ตอนเนี้ยไอ้เรื่องยิง ad ยากเนี่ยมันผ่านไปครบปีแล้วนะครับ ATT เนี่ยมันจบไปแล้ว แต่เจอเรื่องใหม่ครับ เรื่อง demand นะครับ เรื่อง demand ก็คือ economy เราเศรษฐกิจเราตอนนี้เข้า recession นะครับ คือ GDP ออกมาโตแหละ แต่หลาย ๆ ที่ยุโรปอย่างเงี้ยเข้า recession ตัวโตแล้ว คนเริ่มลดการใช้จ่ายรวมถึง advertiser ด้วยนะครับ เราก็จะเห็นว่า โดยเฉพาะในยุโรปเนี่ยนะ รายได้ต่อหัว user เนี่ยลดลงเป็น 10%เลยนะครับ ในขณะที่ที่อื่นเนี่ยก็ไม่ค่อยไม่เพิ่มเลยเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ ผิดคาดนะ อีกอย่างที่ผิดคาดคืออะไรนะครับ free cash flow นะครับ free cash flow คือกำไรเนี่ย อัตรากำไรเนี่ยตกลงอย่างชัดเจนนะ ส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากค่าใช้จ่ายที่เยอะขึ้น free cash flow สไลด์ถัดไปขอโทษ ค่าใช้จ่ายที่เยอะขึ้นนะครับReality Lab ไอที่ลงทุนกับพวกไอ Metaverse แว่น VR เนี่ย โอ้โห ขาดทุนเยอะกว่าเดิมอีก ไม่รู้มันจะขาดทุนเยอะไปไหนนะครับ แล้วก็แบบดูไม่มีวี่แววว่าจะชะลอเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่ตลาดยังไม่เชื่อว่า revenue จะทำได้นะครับ แต่รายได้รายจ่ายมาแล้วรายจ่ายมาแล้ว ถ้าเรามาดู free cash flow นะครับ นอกจากจะขาดทุนแล้วเนี่ย Facebook ยังไม่มี free cash flow เหลือในครั้งนี้เลยนะครับ ก็คือเงินที่ได้มาเนี่ย เงินที่ได้มาเอาไปจ่ายลงทุนหมดเลยนะครับ ซึ่งเพิ่มมาจากไตรมาสที่แล้วจาก 5,000 เป็น 7,000 จน 9,000 นะครับ โอ้โห ลงทุนแบบ 9,000 ล้าน ลงทุนทั้ง Reality Lab แล้วก็พวกเซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ยที่ เขาสั่งมาแล้วนะ แล้วก็เรื่อง AI นะครับ พี่มาร์คเขาออกมาบอกว่าเหมือนเดิม Facebook จะโฟกัสที่ 3 อย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของ AI นะครับ เอา AI มาใช้ในการ ทำ suggestion ทำคอนเทนต์แนะนำคอนเทนต์ให้คนอยู่ในแพลตฟอร์มได้นานขึ้นนะครับ เขาบอกว่ายกตัวอย่างอย่างเช่นเอา AI มาใช้ในตัว Reel ซึ่งตัวเป็นตัวก๊อป TikTok อาจจะว่าได้ ทำให้คนเนี่ยดู Reel เพิ่มขึ้น 15%นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของการลงทุนใน AI ซึ่งใช้เซิร์ฟเวอร์ใช้คอมจำนวนมาก อย่างที่ 2 ก็คือ พัฒนา ad platform นะครับ ad แล้วก็ messaging platform พวกนี้ก็คือยิง ad ทุกวันนี้เราจะเห็นการยิง ad แล้วแบบแชทได้เลยอะไรเงี้ย มันเป็นการยิง ad แบบ direct นะ พวกนี้ก็จะทำให้ Facebook ไม่ต้องพึ่ง Apple ว่าลูกค้าคนนี้ชอบไม่ชอบอะไร แต่สามารถแบบเน้นแบบเหมือนยิงแล้วก็ได้ feedback จากการกดของลูกค้าเลย คล้ายๆแบบตัว SEO ของ Google มากขึ้น ตรงนี้ก็จะทำให้ Apple เนี่ย พึ่งไอ้ test Facebook เนี่ยพึ่ง Apple น้อยลงนะครับ อย่างที่ 3 ที่ลงทุนก็คือ Metaverse นะครับ Metaverse ลงเยอะมากอย่างที่บอกนะครับ ซึ่ง ปีหนึ่งลงเป็น 10 10 billion เลย พี่มาร์คเขาก็บอกว่าเนี่ย Metaverse เขาหวังว่ามันจะทำเงินกลับมาให้ในอนาคต แต่ระหว่างที่ใช้เงินกับ Metaverse เนี่ยเขาหวังว่ากำไรเนี่ยก็จะยังโตขึ้นเรื่อยๆ จากการลงทุน 2 อันแรกนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อนะครับ เขาก็บอกว่าไอ้กาวนิดนึงนะเขาบอกว่าแบบ Metaverse เนี่ยนะมันจะแบบเป็น historic important เลยว่าแบบว่า เปลี่ยนวิธีการที่คนเราจะคุยกับคนอื่นเลยนะครับ อันนี้เพื่อนๆเชื่อหรือเปล่านะเพื่อนๆลองพิมพ์ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ แต่ระหว่างนี้ฮะตลาดไม่เชื่อนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นนะครับว่าต้นทุนอย่างที่บอกไปนะครับ กำไรมันลดลงเนี่ยเพราะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันบวมมากเลยนะเพิ่มขึ้น 19%จากปีที่แล้วในขณะที่รายได้ไม่เพิ่มขึ้นนะ ลงมาก็จะมีจ่ายในทั้ง R&D ทั้งเซลล์คือบวมทุกอย่างเลยอะบวมทุกอย่างเลยนะครับ ซึ่ง ส่วนหนึ่งก็มาจาก Head Count ที่เยอะขึ้นด้วยนะครับ เรามีรูป Head Count หรือเปล่า ไม่มีนะครับ แต่ส่วนหนึ่งก็คือ Facebook เนี่ยจ้างคนเข้ามาเยอะมากนะครับ เป็นแบบรู้สึก 9,000 คนหรือหมื่นกว่าคนในไตรมาสที่ผ่านมานะครับ จ้างเยอะมาเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่ง ก็เป็นที่น่ากังวลนะว่าจะจ้างคนอะไรมาเยอะขนาดนั้น แล้วก็ในเน็ตเนี่ยเราจะเห็นว่าแบบว่า <laughs> มีคน <laughs> ออกมาทำแบบคลิปพนักงาน YouTube เนี่ย เอ้ยพนักงาน Facebook เนี่ยนะ ออกมาทำ TikTok แบบโอ้ชีวิตฉันสบายจังเลยทำงานที่ Meta ออกมาแป๊บเดียวกินกาแฟทำงาน 5 ชั่วโมง กลับไปปาร์ตี้ที่บ้านต่ออะไรเงี้ย คือแบบ <laughs> คือไม่อยากในฐานะนักลงทุนเราก็ไม่อยากเห็นแบบ แบบนี้นะครับ เพราะว่าแปลว่าพนักงานเนี่ย มันสบายเกินอ่ะสบายเกินนะครับ กินเงินบริษัทเยอะ ทีนี้นะครับ ไอการลงทุนต่างๆเนี่ยนะ มันก็ทำให้cost บวมขึ้นมาใช่ไหมทั้ง Head Count ทั้งลงทุนเซิร์ฟเวอร์ที่บอกไป AI แล้วก็ลงทุน VR Metaverse แต่ที่หนัก ก็คือ Guidance นะครับ Guidance คืออะไร คือ Head Count เนี่ยโอเคลดไปเรื่องนึง เพราะเขาบอกว่าผู้บริหารบอกว่า Head Count จะลดลง ในจำนวนคนที่เข้ามาใหม่จะลดลงนะครับ แล้วก็คิดว่าจำนวนพนักงานจะ flat คือไม่เพิ่มเติมในปีหน้า เพราะฉะนั้น ต้นทุนในด้านนี้อย่างน้อยก็จะไม่เพิ่มเยอะ นะครับ มีแค่พนักงานบางคนที่เพิ่งเข้ามาในปีนี้ที่จะต้องจ่ายโบนัสจนจบทั้งเต็มปีในปีหน้า ตรงนี้ก็จะเพิ่มมาหน่อย แต่ถือว่าไม่เยอะ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ควบคุมต้นทุน อย่างที่2นะครับก็คือ AI เขาบอกว่ายังลงทุนต่อ ยังลงทุนต่อนะครับตัวเนี้ย แล้วก็จะใช้แอป CapEx เยอะขึ้นไปอีกนะครับ โอ้โห นักวิเคราะห์ก็กลัวแล้วโหใช้เงินใช้เงินใช้เงิน แต่เงินแต่รายได้ไม่เพิ่มเลยหดอย่างเดียวนะฮะ แต่ตรงเนี้ยพี่มาร์คเขาก็บอกว่าAI พวกเนี้ยมันมาเร็วนะ พอลงปุ๊บอ่ะมันจะช่วยทำให้ธุรกิจมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถสร้างรายได้กลับมาได้อย่างรวดเร็วนะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่ว่ากันนะครับ สุดท้ายนะครับ Reality Lab ไอตัว VR นะครับ เราเห็นนักวิเคราะห์หลายคนออกมาว่า เฮ้ย Reality Lab จะเผาอะไรขนาดนี้นะครับ Facebook บอกเผาเผาต่อนะครับ เพราะว่าปีหน้าจะลงทุน Reality Lab เพิ่มขึ้นอีกนะครับ แล้วก็คิดว่าจะมี loss นะครับ ขาดทุนเยอะขึ้นอีกนะครับ โอ้โห พี่มาร์คเขาเอาจริงเอาจังมากกับเรื่องนี้นะครับ ถ้าเป็นอีลอน มัสเขาอาจจะพยายาม ลดการลงทุนในตรงนี้นะ แต่พี่มาร์คเขาบอกว่าไอ้ Metaverse เนี่ยมันไม่ได้มีแค่แบบ มันไม่ได้มีแค่แบบ ลงทุน Metaverse อย่างเดียวนะ มันอาจจะไม่มาก็ได้แต่มันมีทั้งเรื่องลงทุน AR VR Horizon ที่ให้ทุกคนมา meet กันนะครับ แล้วก็เรื่องของไอ้ตัวเซ็นเซอร์นิ้วมืออะไรเงี้ยเพื่อให้ขยับใน VR โลก VR ได้จริง คือมันมีหลายหลาย time frame นะครับ ไม่ใช่แค่แบบโยนเงิน 10 ล้านไปเผาแบบงงๆอ่ะ10หมื่นล้านหมื่นล้านดอลลาร์ด้วยนะ300,000ล้านบาท โคตรแพงเลยanyway นะครับคำถามต่อมาก็คือ Facebook จะ survive หรือเปล่าเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่ นักวิเคราะห์คงอยากรู้นะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมพยายามถามตัวเองนะ ผมเองก็ยังไม่ได้มีหุ้น Facebook นะ แต่ก็แบบก็น่าสนใจนะ เพราะราคามันถูกมาก anyway 4คำถามที่ผมถามอย่างแรกเลยก็คือ คนจะยังใช้ Facebook ต่อไปหรือเปล่า คนรุ่นเราอะไม่ต้องพูดถึงรุ่นเด็กแล้วกัน รุ่นเด็กก็ใช้Snap TikTok กันเยอะขึ้นนะ แต่รุ่นเรามันจะใช้ต่อไปหรือเปล่านะคำถามแรกเนี่ย Facebook ก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่า ล่าสุดนะจำนวน daily active user ที่ใช้แพลตฟอร์มเนี่ยนะไม่ลดนะ เพิ่มด้วยเพิ่มกลับมานะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือมีชะลอบ้างในพวกแบบอเมริกานะ แต่ตอนนี้ ไม่เพิ่มแล้ว เอ้ยไม่ลดแล้ว แล้วก็เพิ่มกลับมา ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับ แปลว่าคนก็ยังอยู่บนแพลตฟอร์มอยู่ อย่างที่2นะครับ Facebook จะสามารถทำ Margin ให้ได้เยอะหรือเปล่านะครับ มากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า มันก็แบ่งออกเป็น 2 ส่วนใช่ไหมส่วนแรกก็คือเพิ่มรายได้ แล้วก็ส่วนที่ 2 คือลดต้นทุน ตรงเนี้ยเขาก็มีออกมา address นะครับ อย่างแรกเลยก็คือรายได้ก่อนฝั่งรายได้ รายได้เขาบอกว่า Reels ไอตัวFacebook ไอตัวที่ก๊อป TikTok เนี่ยนะ ที่ยังอยู่ใน IG กับFacebook แล้วเนี่ย เขาบอกว่ามันอาจจะ ชนะ TikTok ได้นะครับ ชนะ TikTok ได้ส่วนหนึ่งตรงที่ว่าอะไรก็คือ TikTok เนี่ยมันมีข้อได้เสียเปรียบตรงที่มันไม่ได้ค่อยมี friend add กันนะ แต่ Facebook มีคอนเทนต์จาก Family and Friend ด้วยนะครับ ตรงนี้อาจจะทำให้ Reel น่าดึงดูดกว่า และอย่างที่ 2 ก็คือ มี format หลายแบบ มี format หลายแบบนะ ไม่ได้มีแค่วิดีโอ แต่มีรูปภาพ มีทั้ง text อะไรเงี้ย ซึ่งอาจจะทำให้หลากหลายกว่า และทำให้คนชื่นชอบกว่านะ ผลก็คืออะไร ผลก็คือเขาก็บอกว่า Reel เนี่ยโตดีนะ เขาคิดว่าเขากิน Market Share จาก TikTok ด้วยนะ กิน Market Share จาก TikTok ด้วยนะ เออ โดย 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยจำนวนวิวเพิ่มขึ้น 50%นะครับ แล้วก็ Reel is proving to be incremental time spent คือคนเล่น Reel แล้วไม่ได้แปลว่าเล่น Facebook น้อยลง แต่เล่นเพิ่มเข้าไปอีก ใช้แอปเยอะขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย Reel เนี่ยจะทำให้เกิด revenue headwind revenue headwind ก็คือพอคนไปเล่น Reel แล้วเนี่ยตรงนั้นมันยังไม่ค่อยมี ad นะทำให้เวลาคนเล่น Reel แล้ว Facebook ได้เงินจากการยิง ad น้อยลงในตอนนี้ประมาณ 500 ล้านนะครับ 500 ล้าน million ซึ่งก็ไม่ได้เยอะมากหรอกเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่2%ป่ะแต่แบบเขาคิดว่าไอ้ตรง 500 ล้านเนี่ยจะไม่มีละภายในอีก 1 ปีหรือปีครึ่งนะครับ 12-18 เดือน ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะนี่ ทีนี้ต่อมาก็คือ เรื่องของการทำรายได้บ้าง ก่อนหน้าเนี่ย Facebook เจอ Apple โจมตีทำให้ยิง ad ยากขึ้นเรื่อง ATT อะไรนี่ใช่ไหมแต่เขาก็พยายามหาเส้นทางหาวิธีการใหม่ๆนะครับในการที่จะทำเงินให้ได้เยอะขึ้นนะครับ ซึ่งก็อย่างแรกเลยก็คือ Reel เนี่ยก็คือเริ่ม monetize เริ่มยิง ad บน Reel แล้ว ใครๆเล่น Reel ก็จะเห็นว่ามันมีโฆษณานะ ตรงนี้run rate อยู่ที่ 3%เอ้ย3 billion นะครับ ซึ่งก็ประมาณ 3%ของยอดขายทั้งหมด ต่อมา WhatsApp นะครับ จากแต่ก่อนฟรีใช้ฟรีไม่มีโฆษณา มีอะไรตอนนี้เริ่มทำเงินได้แล้วนะครับ โดย ทำเงินประมาณ 1.5 billion นะครับหรือแล้วก็โต 80%เลยนะ คือ WhatsApp เนี่ยเป็นเหมือน real estate ที่ ก่อนหน้านี้ใช้ฟรีเหมือนเราใช้ Line ฟรีอ่ะ แต่ Line ที่ไม่มีสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ WhatsApp เนี่ยสามารถทำเงินได้เยอะนะ แทนที่จะส่ง message เข้ามือถือก็ส่ง message เข้า WhatsApp แทนอะไรเงี้ยเป็นต้นนะ ตรงเนี้ย Facebook จะเริ่มหาทางหาเงินจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ ad แบบใหม่ที่บอกไปที่แบบ ad ที่แบบให้กดปุ๊บแล้วแชทกับคนขายเลยตรงนี้ก็ทำเงินถึง 9 billion แล้ว โดยรวมก็ประมาณ 13% ของ revenue เนี่ยนะ เป็น revenue แบบใหม่แบบใหม่ ก็ไม่ได้ดีไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ผมอยากเห็น Reel โตเรื่อยๆนะครับ เหมือนที่แต่ก่อน story ของ Facebook ที่ก๊อป Snapchat มา ตอนแรกก็ช้าๆครับทำเงินให้น้อยลงเป็น headwind เหมือนกัน สุดท้ายก็เพิ่มกลับขึ้นมานะครับ ซึ่งไอ้ตัวเลข headwind ตรงนี้มันประกอบ มันสื่อถึงตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือ ad inventory ก็คือ Facebook ในไตรมาสเนี่ยเราเห็น ad impression เพิ่มมากขึ้นนะ ก็คือคนเห็น ad เยอะขึ้น แต่ราคาต่อ ad drop ลง 18%นะครับ ad ถูกลง ซึ่ง บางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย Facebook ได้เงินน้อยลงแล้วคนยิง ad น้อยลง แต่จริงๆ ตอนนี้เป็น ถ้าดูจาก expert ที่เคยพูดเรื่องนี้จาก Stratechery นะครับเขาบอกเลยว่าจริงๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องดี มันเป็นเรื่องดี เพราะว่า เวลา ad มันแพงขึ้นเนี่ยนะเอ้ยเวลา ad มันถูกลงเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าอะไร แสดงให้เห็นว่า Facebook เนี่ยกำลังหาพื้นที่ยิง ad ใหม่ๆได้นะครับ แล้วก็ทำให้supply เพิ่มขึ้น ราคา ad ก็ถูกลง พอราคา ad ถูกลงปุ๊บ คนที่เป็น advertiser จะเริ่มสนใจกลับเข้ามาเยอะขึ้นนะครับ สิ่งที่เรายังไม่อยากเห็นก็คือ impression ไม่ขึ้น แล้ว ราคาขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆ แบบเนี้ยคนจะไม่อยากเข้ามาโฆษณาใน Facebook นะครับ ไอ้กราฟเนี่ยมันก็จะบอกเนี่ยช่วงปี 2017-2018 ที่โดน Snapchat จัดการเนี่ยนะ เส้นที่เป็น impression เนี่ยเห็นไหม เลิกโตเลย impression ตกลงมาเลยนะครับ ซึ่ง ทำให้ราคา ad แพง ราคา ad คือเส้นสีเทานะ แล้วก็ทำให้รายได้เนี่ย ชะลอลงเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะ เป็นนิมิตหมายที่ดี นอกจากนี้เรื่องต้นทุนล่ะ เรื่องต้นทุนเป็นยังไงบ้าง เรื่องต้นทุน จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มี catalyst อะไรที่ช่วยให้ แรง ที่ช่วยให้ Facebook ต้นทุนลดลงในอนาคตนะ เมื่อกี้เราพูดไปแล้วเรื่อง head count ที่เลิกจ้างคน หรือว่าอย่างน้อยรักษาจำนวนคนให้เท่าเดิมไว้นะครับ เพราะฉะนั้น revenue โต แต่ ค่าใช้จ่ายในการบริหารคนเท่าเดิม อย่างเงี้ยถือว่าดีมีกำไรเยอะขึ้น อย่างที่ 2 คือพี่มาร์คเขาบอกว่าเขาจะดู เรื่อง budget ให้ละเอียดมากขึ้น คือไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะ ยกเว้นกับเรื่องที่สำคัญจริงๆ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็ควรทำตั้งแต่ต้นปีที่แล้วแล้ว แต่ก็นะทำตอนนี้ยังดีกว่าไม่ทำเลยนะครับ 3 currency headwind นะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับบริษัท tech ทั่วไปนะ ก็คือต้นทุน ใน US ดอลลาร์เนี่ยมันเยอะกว่ารายได้นะครับ เทียบกับเป็นสัดส่วนนะทำให้ถ้า US อ่อนมาเมื่อไหร่นะซึ่งดอกเบี้ยก็มีโอกาสลง US อ่อนลงเนี่ยนะก็จะทำให้อัตรากำไรเพิ่มขึ้นมาโดยที่ Facebook ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แล้วก็ 4 นะครับ Server Cost นะครับ Server Cost เนี่ยยังลงทุนต่อเนื่อง แต่นะครับมันจะมีความ efficient มากขึ้นเรื่อยๆ คือจำนวนเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะทำเงินให้เยอะขึ้น แล้วก็ depreciation เนี่ยมันจะในเชิงของต่อ revenue เนี่ยมันจะค่อยๆ ลดน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขกำไรอาจจะดูดีขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับหุ้น Facebook เนี่ยมันยังโดนกดดันเรื่อง ตลาดมากๆ คือตลาดไม่ชอบมากๆนะครับ ก็เป็นอีกอย่างที่ทำให้ ราคาบีบอย่างนี้แล้วก็น่าสนใจ ยิ่งตลาดไม่ชอบเป็นสิ่งที่เราควรจะยิ่งน่าสนใจนะ ต่อมานะครับ ATT ไอที่บอกว่า Apple อ่ะทำให้ยิง ad ไม่แม่นเนี่ย ตอนนี้มันครบ 1 ปีแล้ว และที่สำคัญคือ Apple นะครับ Apple เนี่ยเขาออก SK Ad Network ตัวใหม่ 4.0 นะครับ ซึ่งทำให้ คนยิง ad เนี่ยได้ข้อมูลเยอะขึ้น ได้ข้อมูลเยอะขึ้นจากปีที่แล้วนะครับ 12 เดือนที่ผ่านมา แปลว่าทำให้ Facebook ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ได้รับประโยชน์แล้วก็ยิง ad ได้แม่นขึ้นกลับมานะครับ เราก็รอดูว่าตรงนี้มันจะช่วยได้แค่ไหน แต่ผมคิดว่ามีโอกาสช่วยได้เยอะนะครับ แล้วก็ทำให้เงินไหลกลับมาในกลุ่มแบรนด์กลุ่ม Facebook Twitter Snapchat เยอะขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ต้องติดตามดูนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ สุดท้าย catalyst อีกอย่างนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับต้นทุนเท่าไหร่หรอก ก็คือตัว TikTok ถ้า TikTok ตอนนี้มีปัญหากับประเทศมีปัญหาเรื่องการประเทศจีนแอบส่องข้อมูลคนอเมริกาเว้ย ทีเนี้ยถ้า เขาอเมริกาบอกไม่เอาแล้วไบเดนบอกเฮ้ยโอ้โหเกินไป แบนดีกว่านะแบนกันไปแบนกันมาเต็มที่เลยนะครับ คนก็จะหันมาเล่น IG Snapchat เยอะขึ้น Facebook ก็รับผลประโยชน์ไปแบบเต็มๆเลยเต็มๆเลยจริงๆนะ อันนี้ก็เป็น option ที่ ก็เป็นไปได้นะ ไม่ได้ถึงกับไม่เป็นไปได้นะครับ ทีนี้ คำถามต่อมาคำถามสุดท้ายนะครับ ก็คือเรื่องของ Metaverse อันนี้เมื่อกี้เราตอบนี้ไปแล้ว Reel better than TikTok หรือเปล่านะครับ อันนี้เพื่อนๆไปคิดกันเองว่า Reel เนี่ยที่มีทั้งจากข้อมูลเพื่อนมีformat หลายแบบดีกว่า TikTok หรือเปล่า สุดท้ายนะครับ Metaverse bet the payback Will the Metaverse bet payback ก็คือไอ้ Metaverse ที่ลงทุนไปแบบ <laughs> ปีละหมื่นล้านหมื่นล้านดอลเนี่ยนะ มันจะ payback หรือเปล่า อันเนี้ยเพื่อนๆต้องไปคิดเอาเองนะ ผมให้ข้อมูลให้มุมมองนะแบบนี้แล้วกัน มาร์กเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าปีนี้โอ้โหแต่ แย่มากนะครับ Macro Economic นะครับ การแข่งขันกับ TikTok แล้วก็เรื่อง Apple จัดการ 3 เรื่องนี้ทำให้แบบ Facebook แย่มากในช่วงนี้ แต่ถ้าใครยังถือหุ้นกับเขาต่อไป ใครที่patient นะครับ มีความอดทนเนี่ยนะ ก็อาจจะ end up being rewarded นะครับ ได้รางวัลกลับมา แต่คุณเชื่อในพี่มาร์คหรือเปล่านะครับ ถามว่า Metaverse ที่พี่มาร์คลงทุนไปเนี่ยนะ มันจะได้กลับมาหรือเปล่า อันนี้ต้องลองดูนะครับ พี่มาร์คเนี่ย เขาเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มากนะครับ เรียกได้ว่า bet the company เลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีความแบบบ้าบิ่นพอสมควร แล้วก็ถ้ามันไม่ work เนี่ย fail ทั้งบริษัทเลยนะ โอ้โหกำไรหายไปหมด แล้วก็ไม่มีแววที่จะลดต้นทุนด้วย แต่นะครับเขาเป็น founder ของ company เขาแบบทุกคนต้องตามเขาอ่ะ มันไม่สามารถแบบ แยกแยะได้ คือหันหัวเรือไปทางเดียวกันหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นอย่างแรกที่ดีนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือ ไอ้ Metaverse เนี่ย พี่มาร์กเนี่ยเขายังอายุเด็กๆอยู่นะเขายังวาดเขายังสร้างมันไปได้อีกนานอ่ะเขาอายุ 38 นะครับเขากว่าจะ 60 ก็อีก 20 ปีนะ ยังทำอะไรได้อีกเยอะนะครับ บริษัทนี้ แล้วก็ไม่ได้แบบว่าไม่มีตังค์จะใช้เลยนะ ก็คือทุกอย่างทุกวันนี้ก็ยังมีfree cash flow ใช้อยู่ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เขาเคยพิสูจน์มาแล้วว่าเขาทำได้นะเขาซื้อ IG หมื่นล้าน ตอนที่ IG ไม่มีรายได้เลย0บาทนะครับ แล้วก็มีพนักงานแค่ 10 กว่าคน เขาซื้อ WhatsApp นะครับ ซึ่งจริงๆ WhatsApp ก็อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ ทุกวันนี้ยังไม่ได้ทำเงินเท่าไหร่ แล้วก็เขาเคยชนะ Snapchat มาแล้วนะครับ ก็เป็นคนที่ประมาทไม่ได้นะ เขา ทำมาหลายอย่างแล้วนะครับ แต่ทุกวันนี้ตลาดก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เนาะ ทีนี้เราสุดท้ายมาดูเรื่อง valuation valuation เป็นยังไง ตอนนี้นะ เอาคร่าวๆเลยก็คือ PE เนี่ย ถ้าเอา Q3 ขอโทษทีไม่ใช่ Q4 Q3 เนี่ยนะ run rate เนี่ยนะ ที่กำไรหดลงมาแล้วเนี่ยนะ PE ยัง 10 เท่าอยู่นะครับ ซึ่งถือว่า ต่ำมาก อันนี้คือรวมแบบพวก ต้นทุนที่เยอะขึ้นเลยนะ ถ้าไอ้catalyst ต่างๆ มันกลับมาเป็นจริงเนี่ยนะ ต้นทุนมันจะน้อยกว่านี้ แล้ว PE จริงๆ มันจะน้อยกว่านี้นะครับมันจะเหลือแค่ 7-8 นะครับ แล้วถ้า PE ที่ไม่นับ Reality Lab ที่ขาดทุนอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะ เหลือแค่ 7 เท่าเองนะครับ 7 เท่า 7 เท่า แล้วก็ รายได้อาจจะยังโตแบบ คงที่คงที่หน่อยนะ อาจจะไม่โตแต่ PE 7 เท่านี่ก็คือ 7 ปีคืนทุนอะ7 ปีคืนทุน <laughs> คือแบบ โอ้โห คือตอนนี้ตลาดมองว่า Facebook จะโดนจัดการจากหลายทางนะ จาก TikTok นะ จาก Apple นะ แต่ Apple เนี่ยผมว่าจบแล้วด้วยนะ TikTok ก็ดูจะสู้ได้นะ เออ มันก็น่าสนใจมากเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวต้องไปทำ valuation ดีๆ เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างตัวนี้ ใครถืออยู่บ้างนะครับทำใจยังไงแล้วก็ถือต่อไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมก็ถ้าได้ซื้อก็จะมาอัปเดตนะครับ แต่ตอนนี้ก็ขอคิดดูก่อนคงไม่รีบอะราคาก็ลงมาเยอะแล้ว <laughs> เออโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ พูดตะกุกตะกักนิดหน่อยต้องขอโทษด้วย แต่ ก็ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์นิดนึงนะครับ เราจะได้เจอกันเรื่อยๆนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ